คุณไม่ชื่นชมยินดีกับเขาหรอ
ไม่ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพลเอกประยุทธ์นะนะ
ค่ะ
ผมไม่ชอบเรื่องเดียวนะแกแกเอารถถังเอามายึดอำนาจนั่นแหละ นะครับ
<coughs> โอเคเรื่องนั้นเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะเรียนถามหน่อยสิคะมีคนเขาชอบพูดเปรยๆนะคะประยุทธ์คิดเศรษฐาทำ
อืม อืม
ว่าคุณเดชาว่ายังไงคะคำนี้
ก็มันเรื่องจริงไงมันก็รู้อยู่แล้วไงเขาเรียกว่าท่านนายกของสว และสวก็ของใครอ่ะก็ของประยุทธ์ก็เอ่อก็วนไปประยุทธ์ก็ยึดอำนาจยึดอำนาจเสร็จก็ตั้งสวสวก็มาเลือกใครอ่ะเลือกเศรษฐาเอ่อนะครับก็เศรษฐาก็คือนายกของสวกันนี่เมื่อเจ้าของพรรคชั้นสิบสี่เขาตกลงกันได้ก็จบแล้วไงเขาได้เดินทางกลับประเทศไง
ค่ะ เหรอคะ คือคือตอนนี้เด้นกำลังเห็นว่าเออนายกเศรษฐามานั่งก็ป่าเข้าไปสองเดือนแล้วนะ
ครับ ครับ
เด้นก็อะไรต่อมีอะไรยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลยนะคะ
จะให้เขาทำอะไรเขาไม่ใช่นายกตัวจริง
นี่ก็พูดอยู่แต่จุดเดิมเนี่ยเด้นพยายามจะทำให้มัน
วันๆเขาก็จะบอกให้ไปนู่นไปนี่ไปมันก็ถ้าอยู่เมืองไทยเดี๋ยวเขาก็ถามว่าเมื่อไหร่จะแจกเมื่อไหร่จะอะไรต่างๆที่จะไปตอบยังไงล่ะเมื่อไหร่จะได้ สองหมื่นห้าพัน ปริญญาตรีเมื่อไหร่จะค่าแรงหกร้อยเมื่อไหร่ยี่สิบบาทตลอดสายเมื่อไหร่จะอะไรเนี่ยพักหนี้เกษตรกรเมื่อไหร่จะได้หนึ่งหมื่นจะตอบยังไงล่ะก็เพราะฉะนั้นก็ไปประเทศโน้นประเทศนี้ไปจะได้ไม่ต้องตอบคำถามพอเช้าขึ้นมา
เขาไปประชุม
เดี๋ยวก็ไปต่างจังหวัดไปนู่นไปดูไปเรือไปดูอะไรพญานาค คือถ้ามันยุ่งเสร็จก็ไม่มีเวลาตอบคำถามไง
แล้วก็ไปดูหนังด้วย
ก็ไปดูหนังดูอะไรไปโหนนู่นโหนนี่ไปต่างๆกลายเป็นทาซานไป
แต่ แต่เดียนว่าเขาก็พยายามทำนะคะแต่ก็โดนขัดขวางไปซะทุกโปรเจกต์
ไม่ ใครจะไปขัดขวางถ้าสมมติเขาอยู่เฉยๆก็ถามว่าท่านนายกคะเมื่อไหร่แจกหนึ่งหมื่นแล้วเขาจะตอบยังไงเออ เขาก็อยากจะพูดว่ากูนะไม่มีอำนาจอะไรเลย
จริงเหรอคะ
ก็จะถ้าเรามีอำนาจแล้วเราเป็นนายกเราก็ตอบแล้วที่หมื่นหนึ่งหมื่นนะกูกูจะแจกเมื่อไหร่กู
แต่ แต่แต่แต่ พี่เดชาคะเดียนยังรอหมื่นหนึ่งอยู่นะคะพูดไปพูดมาจนเดียนไม่มีความหวังเลยเปลี่ยนไปเรื่องที่สหรัฐดีกว่า
ก็ เป็นไงอ่ะ
คุณพิธาไปเมืองนอกไปโพสต์รูปมีคนรู้สึกว่าเขาชื่นชมยินดีคุณพิธาเดียนว่าบางทีบางมุมคุณพิธาจะดูแบบได้รับการยอมรับมากกว่านายกคนนี้อีกเสียนะคะ
อ่าครับครับ เออ ครับ อืมอันนั้นเขามีอำนาจจริงๆอ่ะในพรรคอ่ะ นะตัว
ก็มีแค่อำนาจในพรรค
เออในพรรคแล้วก็แล้วก็เป็นที่เคารพรักรักอ่าของพวกด้อมส้มทั้งหลาย
ค่ะ
นะความรู้ความสามารถวิสัยทัศน์การศึกษาก็มีเวลาพูดแล้วก็พูดได้เต็มที่นะเขาไม่ต้องมารอสคริปต์หรือรับตัวเอาเอาไงพูดไงต่อดีวะอะไรเงี้ยคือเขาแบบมีพลังนะคือพูดแล้วมันมีศรัทธา
เนี่ยใครฟังแค่นี้เขาก็รู้เลยคุณเดชาเชียร์
อืม คือเราดูตามเนื้อผ้า คนบางคนก็อ่านสคริปต์ผิดๆถูกๆอะไรไปนะ
ว่าเดียนเหรอคะอ่านสคริปต์ไปถูก
ไม่ไม่ใช่ นะคืออันนั้นเขาพูดเลยเป็นฉากฉากสามารถไปสอนที่มหาลัยฮาวงฮาร์วาร์ดถ้าไปโง่โง่ไปสอนฝรั่งได้ไงล่ะ
เข้าใจค่ะ
นะ
แต่เดียนก็ไม่รู้นะคะต่อให้เขาไปเก่งนะคะขนาดไหนบุคลิกดีคำพูดคำจาดีปัญญาดีแต่เรื่องหุ้นเขานะคะ
เออ
อ่าว่ายังไงนี่ไม่รู้ว่ากลับมานะคะจะต้องกลับเข้าสภาได้หรือเปล่ายังไม่มีการตัดสินเลยนะคะเรื่องหุ้นเขาน่ะ
เออคือผมมองว่าเรื่องพวกนี้นะไม่ไม่ว่าจะออกบวกหรือลบหรือเขาจะต้องพ้นจากความเป็นสสนะผมว่าเขาก็ยังเป็นนายกในดวงใจของประชาชนเหมือนเดิม
ค่ะ
ชั่วนิรันดร
คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือคนเราเนี่ยนะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นนายกที่อยู่ในในทำเนียบรัฐบาลไม่จำเป็นต้องเป็นสสนะแต่ถ้าเราเป็น ผู้แทนของประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ย
ค่ะ
ยังไงไงเราก็อยู่ในใจของประชาชน
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่ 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 ไอ้เต็มไปหมดเลย